สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบังอรม่วนชื่นนอร์เวย์ มื้อนั้นสาธยายเรื่องทุ่งลาเวนเดอร์บ่พาไปเรียนในทุ่งลาเวนเดอร์เด้พี่น้อง มื้อนี้บังอรสิพาไปอั่น ลงเข้าไปไปในป่าหมากหมามุ้ยเด้พี่น้อง <laughs> ป่าหมากหมามุ้ยรู้จักบ่หมากหมามุ้ย หมากหมามุ้ยก็เป็นอ่าพืชชนิดหนึ่งที่คันๆนะจ๊ะ อาบน้ำแล้วก็ยังคันอยู่จ้ะ ก็มีอันช่วงหนึ่งนะจ๊ะเรียกได้ว่าอัน หลงผิด เอ่อ มโนแม่นบ่ โลกสวยเนาะมโนโลกสวย หลงผิดเข้าไปในอันกลุ่มแชท อัน แอปหาคู่อะจ้ะอืม ที่เขาฮิตๆกันทั่วโลกแหละไป ผู้ใดเขาสิได้ผัวได้เมียดี แต่ว่าหนึ่งในนั้นบ่แม่นบังอรเลยจ้ะ อาจจะเพราะเขาตั้งความหวังไว้ สูงเกินไปหรือว่าบุญบ่มีน่ะจ้ะ อันนั่นก็สิอาจสิเป็นไปได้ ก็คือเริ่มต้นเลยก็ เพราะว่าอั่นเรา เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ เลี้ยงลูกคนเดียวแม่นบ่ มันก็เกิด ความเหนื่อยล้าในบางช่วงบางตอนบ่จ้ะ คิดว่าอั่น ก็คือโลกสวยคิดว่าจะได้ ถ้าเข้าไปในห้องนั้นอาจจะได้ผู้ชายสักคนสินะ มาเป็น อันพ่อพี่เลี้ยงเด็กสิบ่ คิดผิดน่ะพี่น้อง เป็นไปบ่ได้ดอกจ้าที่ว่าอั่น สิไปหา ผู้ชายที่ดีทางใด มาอั่นรักดูแล เด็กน้อยสองคนนี้ ได้ดีกว่าพ่อของเขาแม่นบ่ คิดคิดผิด <laughs> คิดผิดนะจ๊ะ กะ มันก็บ่แม่นอันว่า ถ้าจะไปไปตั้งความหวังว่าอั่นให้เขามารับภาระอิหยังเราดอกก็แค่อยากได้เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจจั่งซี้น่ะจ้ะ แต่มันอั่น บ่มีใน เศษเสี้ยวประเด็นในความคิดน่ะบ่มีเลยจ้ะที่ว่าเราสิได้ ผู้ชายแบบที่ตรงประเด็นแบบนั้นไม่มีจ้ะ มีแต่เข้าไปมื้อแรก เพิ่นก็มาโชว์อันหมากเพอเวอร์แล้วแหม เพอเวอร์รู้บ่ banana split แล้วบ่น้อง โอ้ยฉัน แม่งเอ้ยส่ง โอ้ยขอโทษเว้าบ่ม่วน ส่งบักอัน banana มาให้เบิ่งแหมโอ้ย คุยได้สองสามคำก็สิชวนแต่ไป featuring อ่ะพี่น้อง เพราะหยัง เขาเห็นเขาเป็นนั่นต่างชาติแม่นบ่ต่างด้าวเนาะหัวดำแม่นบ่ บ่บ่ได้เชิงว่าหัวดำกะเขาสิชวนไป featuring ดอกแต่ว่า คือคนบ้านเขานะเขาเปิดเรื่องเซ็กแม่นบ่ แต่หญิงไทยจั่งเฮานี่แบบว่าก็รักนวลสงวนตัวอยู่นิดนึงนะ ถ้าได้บักอันอร่อยบ่แซ่บเขาก็สิ ไปให้มันเสียศูนย์อย่างนั้นแม่นบ่ เขาก็คิดว่า จุดมุ่งหมายของเขาคือต้องการให้คนมาช่วยเหลือ สินะแต่เขานั่นคิดผิดถนัดเลยพี่น้อง สิ่งที่แน่นอนและนอนแน่ที่สุดก็คือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คิดได้จังใดเนาะอัน โลกสวยเกินไปหรือเปล่าจะไปหาอัน คนมาอัน เป็นพระพี่เลี้ยงลูกของเราสิแหมเป็นไปบ่ได้จ้ะ กะ หลุดเข้าไปในอันป่าหมักหมามุ้ยเนาะ ป่าหมักมุ้ย สองเดือน ก็ได้อัน featuring featuring ถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าผู้ชาย ทีละคนนะจ๊ะ คนแรกกะโปรไฟล์ดี อายุ พอพอใช้ได้จังซี้นะ ฐานะเราบ่รู้เพราะเรายังบ่ได้อั่นไปสนิทชิดเชื้อแค่อั่น featuring สองสามเที่ยเราก็ จับจุดได้แล้วว่าโอ้พวกผู้ชายคนนี้มันคืออั่น คือหมาจิ้งจอกนี่จ้ะ มันคอยจับหาล่าเหยื่อในห้องนั่นนะ จับหาล่าเหยื่อเฉยๆจังซี้แหม ผู้ใดที่แบบ บ่ทัน หรือว่าอั่น โลกสวยจั่งบังอรนี่ก็ไปเป็นเหยื่อจั่งซี้จ้ะ ก็บ่เชิงเป็นเหยื่อดอกพี่น้อง เขาคิดว่าอั่น เธอมาแลกอั่นความสุขกันจั่งซี้แหม แต่เรามันบ่ได้ว่าเราต้องการไปแลกความสุขอิหยังเดะจ้ะ เราต้องจุดมุ่งหมายของเราคือต้องการหาอั่น คนที่จริงใจจริงๆซี้แหมแต่มันเป็นไปบ่ได้เดะจ้ะอืม เสียศูนย์เสียความรู้สึกไปแล้วหนึ่ง เสร็จปุ๊บ ก็มีอีกพ่อพ่อใหญ่หนึ่ง อยู่ต่างเมือง พ่อใหญ่นี่ก็เอ้ย เราตรงประเด็นเด้มักเด้มักเด้จั่งซี้นะ นิยมไทยพร้อมอั่นมักกินอาหารไทย อ่ามักเด็กน้อยจั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าเขาอยู่คนละเมืองเขาบ่สามารถที่แบบว่าจะย้ายมาอยู่นำเราหรือเราย้ายไปอยู่นำเขาเป็นไปบ่ได้อยู่แล้วจ้ะย้ายไปก็มีเรื่องอันกระดงกระดาษอิหยังเยอะแยะมากมายเผลอๆย้ายไป เขาปล่อยเราลอยแพอีก อืมบัดนี้ก็เลยตัดสินใจถามว่า เธอเห็นฉันเป็นแค่ เพื่อนเซ็กหรือว่าต้องการอันแบบว่าคบกันต่อแบบจริงจังสินะ แต่เว้าถึงก็เป็นคำถามที่โง่จ้ะ ที่แบบว่า รู้จักกันได้แค่สองอาทิตย์กลับไปถามแบบนี้แล้วสินะ เขาก็ต้องตอบอยู่แล้วว่าอัน แค่อัน featuring ซื่อๆบ่ได้สิจริงจังสิก็สมอกใจแล้ว <laughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ว่าเขาเป็นพ่อหม้ายอัน เป็นพ่อหม้ายชาวเกาะคือว่าฉัน ฉันบ่แม่นคนที่สิว่ามาคุยเล่นๆเด้ประมาณแบบว่าเขาก็ว่า โอ้ มันบ่เป็นดอก เพราะว่าเราคุยมาสองคนแล้วเรารู้สึกแล้วว่าอ๋อ คนบ้านนี้เขามองผู้หญิงต่างชาติเป็นแค่แบบว่า เขาต้องดูโปรไฟล์ก่อนว่า ถ้ามีลูกน้อย งานก็บ่มี ใบขับขี่ก็บ่มี เขาคิดแล้วว่าเราต้องไปเกาะเขาเต็มๆ อืม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบว่า ทางเส้นขนานนะจ๊ะ เขาก็ย้านเราไปเกาะเขาเราก็ย้านแค่เขาอัน มันหลอก featuring ซื่อๆสินะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ต่างฝ่ายต่างละอืมไม่สนิทใจกันและกันสินะบัดนี้บังอรก็เลยคิดแล้วว่า โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวขอ stop bye bye อะไรแบบนี้ เจอแต่อันพวกที่แบบว่า มองมองหัวดำเอเชียจังเฮานี่เป็นแค่ อืมไว้โซเดมาคอมซื่อๆ <laughs> ถ่ายน้ำมันเครื่องสิแหมวาย ฉันก็บ่มักเลยจ้ะต้องมาถ่ายน้ำมันขอกน้ำมันเครื่องอิหยัง ฉันก็ไปตกปลาในคลองกินเองได้อยู่เนาะ <laughs> นั่นล่ะจ้ะ การที่เขา เอ่อ มันเป็นไปบ่ได้ที่ว่า ถึงอ่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ คนที่เขาอันเข้าไปในห้องแชท แล้วเจอคนที่ match กัน แล้วก็แบบว่า จริงใจอยู่แต่งงานเป็นผัวเป็นเมีย เออ มันก็มีอยู่ แต่หนึ่งในนั้นบ่แม่นบังอรเลยจ้ะ เพราะว่าอีกมันหายาก เพราะว่าคนที่เขามาคุยกับเขาปุ๊บ เขาจะถามเลยว่า เธอมีงานบ่อยู่จักปี มีลูกจักขวบสินะ มื้อใดลูก มื้อใดว่างจากลูกสินะ พวกก็สิชวนไป featuring อย่างเดียวเลยจ้ะบ่ได้ถามเรื่องอื่นเลยบ่ได้ถามว่าเธอมีความสุขบ่นอร์เวย์เธอมีเงินใช้บ่หยังเขาบ่ได้มาถามจั่งซี้ดอกจ้ะเพราะผู้ชายบางกลุ่มบางส่วนเขาก็บ่มีครอบครัว บางคนบ่มีลูกเลย อยู่เป็นโสดจนเฒ่ากำกึกก็มี คือบ่ยอมรับผิดชอบชีวิตผู้ใดจั่งซี้นะ คือจะไปหาสายเปย์สายเปย์ เหมือนป้าป๋าผัวเก่านี่มันก็บ่มีดอกจ้ะ แต่ว่ามาเว้าถึงตอนนี้ก็บ่แม่นว่า อยากสิกลับไปคืนดีกับสามีเก่าอหย่างซี้เด้อจ้ะ มันเลยจุดนั้นมาแล้ว เปรียบเสมือนก็คือ เอ่ออิหยังปลั๊กสามตาที่ขามันเก๋แล้วนะ เสียบหูบ่เข้าแล้ว <laughs> เสียบหูบ่เข้าแล้วพี่น้อง ขามัน ขามันเบี้ยวแม่นบ่ ฉันใดก็ฉันนั้นแหละจ้ะ สายน้ำไม่มีวันไหลกลับ อันมื้อนี้ก็สิมาฝอยเท่านี้แหละจ้ะ ก็เอ่อฟังให้เป็นคลายเครียดเนาะ บันเทิงบันเทิงพี่น้อง bye bye happy <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกตุ่มกระดิ่งให้บังอรม่วนชื่นเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ